เศร้าถึงอารมณ์ เล้ง ศรันยกันย์ ปล่อยเพลง ผู้ต้องสงสาร กระชากอารมณ์ส่งท้ายปี เป็นสาวน้อยเสียงคุณภาพสำหรับเล้ง ศรันยกันย์ ที่ร้องเพลงอะไรก็เข้าถึงอารมณ์และไพเราะไปซะหมดทุกเพลง วันนี้มีผลงานเพลงใหม่ล่าสุด ส่งท้ายปีให้แฟนๆ ได้ติดตามกับเพลง ผู้ต้องสงสาร เพลงช้าๆ เศร้าๆ ดึงอารมณ์ตามสไตล์เล้ง ศรันยกันย์ ซึ่งเพลงนี้ครูจอห์น ขวัญชัย นักแต่งเพลง100 ล้านวิว ที่สร้างชื่อเสียงอย่างล้นหลามจากเพลง รถบ่มีน้ำมัน ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ เป็นต้น อีกทั้งยังได้ธงชัยถาวรโชติผู้เรียบเรียงดนตรี ผู้ต้องสงสาร ถือว่าได้ทีมงานคุณภาพมาช่วยดูแลคัดสรร สร้างเพลงนี้ให้กลมกล่อมและเข้าถึงอารมณ์ของคนรักที่ซื่อสัตย์ให้ความรักไปหมดทั้งใจ แต่กลับถูกคนรักนอกใจแบบไม่มีใยดี จึงตกเป็นผู้ต้องสงสารในที่สุด และความพิเศษอีกอย่างอยู่ที่ตัวมิวสิกวิดีโอของเพลงนี้ คือการใช้กล้อง robot ถ้าแฟนๆ อยากรู้ว่าพิเศษยังไง สามารถติดตามได้ในมิวสิกวิดีโอเพลงที่เพิ่งจะปล่อยไปนี้ เล้ง ศรันยกันย์ยังได้กล่าวอีกว่า ตอนนี้น้องเล้งมีเพลงใหม่ล่าสุด เพลงผู้ต้องสงสาร เพลงนี้ชอบตั้งแต่ได้เห็นเนื้อเพลงเลยค่ะ เนื้อหากินใจมาก อยากให้แฟนๆ ได้ฟังและได้ชม MV เพลงนี้ และจะได้เห็นลุคใหม่ของน้องเล้ง เรียกได้ว่าจัดเต็มเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม ก็เขินๆนิดๆ แต่ก็ชอบมากค่ะ ชอบไม่ชอบยังไง ติดตามรับชมได้นะคะ ยังไง น้องเล้งขอฝากเพลงผู้ต้องสงสารเพลงนี้ไว้ด้วย เชื่อว่าจะตรงกับชีวิตของใครหลายๆ คน เพราะขนาดร้องเองยังอินมาก จนเกือบร้องไม่ไหว ฝากรับชมได้ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ